สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมนะ ในเบต้าฟาร์มนะครับ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาอัปเดตลูกปลานะครับ แล้วก็ไม่ได้มาเพาะพันธุ์ปลาให้ดูด้วย วันนี้จะเป็นการที่ทำเกี่ยวกับปลากัด ปลากัดลูกหม้อนะครับ แล้วก็ปลากัดลูกผสมอะไรอย่างนี้นะครับว่าทำน้ำเลี้ยงทำตัวก่อนออกกัดเนี่ยทำยังไงนะครับสำหรับวิธีของผมนะ ใครทำยังไงผมไม่รู้นะครับ อันนี้แต่ผมใช้วิธีของผมนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำผมเนี่ยจะวนด้วยการวนน้ำนะครับ ผมจะทำให้ปลาได้ออกกำลังกายด้วยการวนน้ำนะครับ เราทำอย่างนี้เนี่ยมันช่วยให้ปลายืนยืนในสนามเนี่ยได้นานขึ้นนะครับผม แล้วก็กัดได้นานขึ้นนะครับ อันนี้บอกก่อนนะว่านี่วิธีของผมไม่ไม่เกี่ยวกับใครเลยนะครับ นี่คือวิธีของผม ส่วนใครจะทำยังไงเนี่ย ผมไม่รู้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่ผมที่ผมว่ามันโอเคสำหรับผมนะ ก็คือใครเนี่ยที่ไม่มีเวลาในการเลี้ยงปลามากเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็คือแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ คือวันนี้ผมไม่ได้ไปทำงานนะครับ ทุกคนคือหยุดนะครับ พอดีว่าที่โรงงานเขาติดโควิดนะครับ ผมเป็นพนักงานโรงงานนะอ่าสำหรับใครที่เป็นพนักงานโรงงานเหมือนผมก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีกันเลย อ่าขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวตัดไป ตอนผมบอกเลยนะว่าทำยังไงบ้าง อ่า นี่นะครับ ดูขั้นตอนนี้ คือทุกคนต้องมีโหลหรือว่าถังนะครับ ถังเนี่ย ถ้ามีเยอะยิ่งดีนะครับปลาสมมุติว่าปลาเรามีสี่ถึงห้าตัวเงี้ยปลาเราใช้ถังห้าถังก็ได้ หรือโหลห้าโหลก็ได้นะครับ นั่นมันจะเป็นส่วนดี มันจะทำให้เราเนี่ยสำหรับบางคนนะ มันจะทำให้ไม่เสียเวลานะครับ เหมือนต้องออกไปข้างนอกไปทำงานเนี้ย เข้างานแปดโมงเหมือนผมเนี่ย ก็ใช้ถังได้นะครับ ถังห้าถังแล้วก็วนนะครับ แล้วก็ปล่อยปลาทิ้งไว้ในนั้นนะครับ แล้วค่อยให้อาหาร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะครับผม นี่จะเป็น ตัวเมียนะครับ ตัวเมียเราใช้สามตัวนะครับสำหรับผมผมใช้สามตัวนะ ใช้สามตัวเพื่อที่ว่าเราวนเสร็จเราให้ตัวผู้มันพานนะครับ พาน พานพวกนี้นะครับ ให้ปลามีความดุนะครับ ให้ปลาเรายังคงมีความดุ ยิ่งขึ้นนะครับ มากขึ้นกว่า เพราะว่าถ้าพานแบบนี้เนี่ย ปล่อยให้ตัวผู้เขาอยู่ไล่ตัวเมียไล่ลูกไล่เนี่ย อ่า การไล่ลูกไล่นะครับ จะทำให้ ปลาตัวผู้เราดุนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเมียเนี่ยไข่แก่ขึ้นด้วยนะครับ ประโยชน์ของมัน อ่า เห็นไหมดูดูตัวเมียดุนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาหาปลาที่ เราจะใช้เทียบไว้นะครับ เราจะใช้เทียบในการ วนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะ ดูนะ นี่ก็จะเป็นการวนปลานะครับ อ่า เดี๋ยวผมตักตัวผู้ลงเลย อย่างที่ผมบอกนะครับ ฟาร์มผมไม่ได้มีแค่ปลาสวยงามนะครับ ก็คือจะมีปลาหม้อด้วย อ่า สั่งเข้ามาทำสายด้วยนะครับ นี่ครับ ปกติผมเลี้ยงปลาหม้ออยู่แล้วนะครับ เลี้ยงสวยงามนะครับ ดูครับ นี่ตัวผู้ ที่ผมจะทำ ที่ผมจะวนน้ำเขานะ นี่นะครับ สวยไหมทุกคน แต่เขายังไม่สมบูรณ์นะครับ อ่า เราทำแบบนี้นะทุกคน ก็คือ วนด้านขวาไปหนึ่งนาทีนะครับ ของผมนะ วนไปก่อนหนึ่งนาที หนึ่งนาทีนะครับ ไม่ต้องรีบครับ วนไปเรื่อยๆครับ ให้ปลาเขาได้ออกกำลังกายนะครับ วนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครมีถังเยอะ นะครับ เพื่อนๆ เราสามารถทำปลาทีเดียวให้จบได้เลยนะครับ เก่งนะครับตัวนี้นะ เก่งนะ ถามว่าปลามันจะเก่งทุกตัวไหม มันไม่สามารถเก่งทุกตัวนะครับทุกคน ปลาลูกหม้อนะครับ มันก็มีตัวที่เก่งและไม่เก่งนะครับ แต่พวกนี้เนี่ยผมคัดผ่านมาหมดแล้วนะ อ่า นี่ เราก็ จะปล่อยไว้ พอเราวนสักหนึ่งนาทีแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะปล่อยเขาไว้สัก ประมาณสามสิบวินะครับ หรือว่า หนึ่งนาทีก็ได้นะทุกคน อ่า หนึ่งนาทีก็ได้ ให้เขาวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ให้เขาวิ่งแบบนี้เลย <coughs> อ่า พอ น้ำทุกคนสังเกตว่าน้ำมันเริ่มจะแบบ นิ่งๆขึ้นแล้วนะครับ ให้ทุกคนวนขวาอีกหนึ่งรอบนะครับผม วนขวาเนี่ยอีกหนึ่งรอบ เวลาเท่าเดิมครับ หนึ่งนาทีไป นี้ตัวแรกนะ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อน ตัวแรก วนไปเลยครับ เนี่ย วนไปอย่างนี้ วนไปเลย ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าปลาเราเอ้ยหมุนแบบนี้มันจะตายไหม ไม่ตายนะครับ ส่วนบางคนเขาก็ใช้ออกนะครับ เป่าไว้ตอนเช้าแล้วเขาให้อาหารแล้วก็ออกไปทำงานนะครับ เป่าออกไว้ทั้งวันนะครับ ใช่ แต่ของผมไม่มีออกนะ ผมก็ต้องทำแบบนี้ มันถึงจะดีนะ ต่อลูกปลาผมนะ ต่อปลาผมด้วย อ่า เราวนไว้นะครับ วนไว้ประมาณนี้ หนึ่งนาที เท่าเดิม ให้เขาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ส่วนผมเนี่ย ถ้าปลาเพิ่งขึ้นมาทำตัวเพิ่งเสร็จใหม่ๆเนี่ย ผมจะใช้ อย่างตัวนี้นะครับ เพิ่งกลับมาทำตัวใหม่ๆแล้วจะขึ้นมานะครับ ขึ้นมา ขึ้นมาทำ ทำตัวแล้วก็จะนำออกกัดนะครับ ขึ้นมาจะมาเลี้ยงก่อนนะครับ ก็คือ ส่วนตัวนี้ผมจะ วนแค่สี่รอบนะครับ ต่อวันก่อน วนแค่เอากำลังเขาได้สักสี่รอบก่อนนะ ต่อวัน แล้วเราค่อยๆ เรารู้ว่าปลาเราไอ้นี่เริ่มเลี้ยงได้นานขึ้นเราก็ค่อยๆไอ้นี่นะครับ ทุกคน เราก็ค่อยๆเพิ่มรอบ เพิ่มจำนวนรอบเข้าไปนะครับ เพิ่มจำนวนนาทีเข้าไป เนี่ย ส่วนนี้มันจะช่วยนะครับ เพื่อนๆ มันจะช่วย เดี๋ยวผมตัดไปตอนนี้นี่เลยนะ ตัดไปตอนให้พระไล่ลูกไล่เลยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ อ่า ทุกคนครับ นี่นะ พอเราวนเสร็จแล้วนะครับ ครบจำนวนรอบของเรานะครับ เราทำให้ปลามันหายเหนื่อยแป๊บนึง แล้วเราก็ตักตัวผู้ของเราลงไปในนี้เลยนะครับ ตักปลาเราลงไปหาตัวเมียนะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ย นี่เลยนะครับ แล้วก็เราก็ตักอีกตัวหนึ่งตัวผู้เหมือนกัน ขึ้นมา มาวางไว้ในบ่อ วางในไว้ในโหล พูดผิดบ่ออะไรล่ะ เออ นี่นะครับ นี่ โอ้โห ดุเลย ดุเลยนะครับ ดุ นี่ เราก็ทำเหมือนกันครับ ตัวที่สอง เราก็ทำเหมือนกัน เห็นไหมว่ามันดุนะครับ ทุกคน ดูมันวิ่งหาเขาอย่างเดียวเลย ถ้าปลามันอย่างนี้เราก็ต้องวนออกมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปลามันจะกัดโหลได้นะครับผม ทุกคน เราวนแบบนี้ไปอีกเหมือนกันนะครับ รอบละหนึ่งนาทีก็คือสี่รอบเนี่ย สี่นาทีนะครับ วนไปเลย วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ดูตัวนี้ โอ้โห นี้เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับ ที่ผมใช้ ถามว่าเขาวนกันไหมนะครับ คนเลี้ยงปลาลูกมอเขาก็ต้องวนครับ วนอยู่แล้ว เชื่อผม นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ พี่ พี่ที่คอมเมนต์ในช่องผมนะครับ ทักมาบอกด้วยนะครับ ถ้าแอดเฟซผมมาหรือว่า ตามตาม TikTok ผมอยู่กรุณาทักบอกหน่อยนะครับเวลาผมส่งปลาให้เนี่ยเวลาผม ปลามันโตอย่างที่บอกครับถ้าลูกปลามันโตผมส่งปลาให้พี่เขานะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับทุกคนว่าผมจะส่งปลาให้พี่เขานะครับ ก็คืออยากให้พี่เขาทักมาบอกหน่อยนะครับว่า ตัวตนพี่เขาเนี่ย คืออะไรนะครับอยากให้พี่เขาทักมาบอกยืนยันตัวตนกับผมหน่อย ผมจะได้ คุยด้วยถูกนะครับ คุยด้วยถูกคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่อัปเดตให้ดูนะครับลูกปลา อ่าเราวนไปอย่างนี้ วนไปเรื่อยๆ อ่าเดี๋ยว คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับคือจะมาบอกวิธีเลี้ยงปลากัดเฉยๆนะครับเลี้ยง น้ำเลี้ยงไม่แพ้ใครนะครับน้ำเลี้ยงเราก็ต้องดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราได้ปลาดีมาแต่น้ำเลี้ยงเราไม่ดีอันนี้ก็ ไม่สามารถทำให้ปลาเก่งได้นะครับ เราก็ต้องทำจุดจุดนี้ให้มันดีด้วยนะครับ เพื่อที่เวลาออกสนามเนี่ยปลาเราจะได้มีแรงแล้วอีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าเราวนอย่างเงี้ยตอนเย็นมาประมาณหัวค่ำเนี่ยวิธีผมเนี่ยผมจะ ให้อาหารทั้งเช้าทั้งเย็นนั่นแหละแล้วก็ หลังจากให้อาหารประมาณ หกโมงหรือหกโมงครึ่งเนี่ยฟ้ามันจะเริ่มมืดนะครับตรงนั้นผมจะ เอาผ้ามาปกไว้เลย หาผ้าอะไรก็ได้นะครับมาปกไว้นะครับ ให้ ปลาเขาได้นอนเต็มที่ตั้งแต่หกโมงเย็นยันเช้าเลยนะครับยันเช้าประมาณหกโมงเจ็ดโมงนะครับผมถึงจะเปิดผ้านะครับ ก็คือให้เขาได้นอนเต็มที่ให้เขาได้มีกำลังเต็มที่นะครับ คือตอนเช้าให้อาหารปุ๊บแล้วก็ มาวนน้ำนะครับหรือว่าวนน้ำก่อนก็ได้แล้วค่อยให้อาหารอย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จผมก็จะพันไล่ลูกไล่นะครับ เอาตัวเมียมาไล่ลูกไล่ ไล่ลูกไล่เสร็จ ผมก็จะปล่อยให้เขาอยู่ละให้เขา อยู่แบบนี้ละอยู่ก็คือทั้งวันนะครับให้เขาได้เจอแสง อ่าให้เขาได้เจอแสงแบบนี้นะครับแล้วก็ พอตอนเย็นมาก็อย่างที่บอกครับก็ปิดไว้ นั่นแหละครับ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก่อนจบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับแล้วก็ ใครที่ยังไม่ติดตาม ติดตามผมนะติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ